สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กับคลิปเลือกกองไพ่นะคะ อี พี ที่เอ่อน่าจะ สี่สิบเก้า มั้งคะ <laughs> ลืมไปแล้วนะคะ กับ topic ที่ว่า ส่องความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ ส่องความรู้สึกของเขาตอนนี้ก็คือเขาคิดยังไงกับเรานะคะ ณ ปัจจุบัน ณ เวลานี้เลยนะคะ มีให้เลือก สาม กองเหมือนเดิมนะคะ เลือกจากสมุดเหมือนเดิมเลยนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ Feeling Good น้องชิบะนะคะ เล่มนี้นะคะ กองที่สองนะคะ สีชมพูค่ะ Life Be the Best Version of You นะคะ และกองที่สามค่ะ น้องหมูนะคะ Stay Happy นะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะคะ ลองดูว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะคะทุกคน โอเค ก่อนจะไปดูคำทำนายกันนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวหรือว่าอยากจะระบายเรื่องราวนะคะ ก็ดูได้ที่ช่อง description box ได้เลยนะคะ ค่าครูไม่จำกัดไม่กำหนดนะคะ แล้วแต่ศรัทธาร่วมทำบุญนะคะ และเงินทั้งหมดนำไปทำบุญบริจาคโลงศพทั้งหมดเลยแบบไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน โอเค สนใจทักไลน์มาได้นะคะ ไปดูคำทำนายกันจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆกองที่หนึ่งนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ Feeling Good นะคะ โอเคเราอยู่กับ topic เลือกกองไพ่นะคะ หัวข้ออะไรนะ ส่องความรู้สึก ส่องความคิดเขาที่มีต่อเรานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะดูเวลาไหนก็ได้นะคะ เป็น timeless นะคะ โอเค ประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนจะไปดูกันนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวดูได้ที่ช่อง description box ได้เลยนะคะ มาจ้ะ มาดูพลังงานธาตุราศีของเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ หรือว่าคนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ห้าใบนะคะ ใบแรกค่ะ Sagittarius นะคะ ราศีธนูนะคะ ใบที่สองค่ะ Water ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ใบที่สามค่ะ Mercury นะคะ เกิดวันพุธ ใบที่สี่นะคะ Saturn ค่ะ วันเสาร์ และใบที่ห้าสุดท้ายนะคะ Sun ค่ะ วันอาทิตย์ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ ราศีธนู ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก วันพุธ วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเพื่อนๆชาวกองหนึ่งช่วงนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ขอห้าใบกับพลังงานเพื่อนๆชาวกองหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชีวิตของเพื่อนๆชาวกองหนึ่ง ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง โอเค ใบที่หนึ่งนะคะ สิบเหรียญนะ ช่วงนี้ชาวกองหนึ่งร่ำรวยนะคะ การเงินดีมากๆเลยนะคะ ใบที่สองค่ะ Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้ อาจจะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์การงานใหม่ๆหรือเปล่านะคะ เพิ่งเริ่มต้น ใบที่สามนะคะ Two of Wands ค่ะ สองไม้ มีการรอคอยข่าวสารบางอย่างเรื่องของการงานจากแดนไกลจากต่างประเทศนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ได้ The Hierophant นะคะ คือเพื่อนๆช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างสนใจในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะคะ มีการอ่านหนังสือจิตวิทยาต่างๆนะคะ อาจจะหาหนังสือหลักการใช้ชีวิตมาอ่านก็ได้เนาะ อันนี้ก็ชอบอ่านเหมือนกันนะคะ อ่านของคุณนามปากกาว่าคิดมากนะคะ ลองไปดูก็ได้นะเผื่อสนใจ และใบที่ห้าสุดท้ายนะคะ ชาวกองหนึ่ง ได้สองถ้วยนะคะ Two of Cups นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เป็น commitment ชัดเจนก็ได้นะคะ โอเค บางคนอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว มีแฟนแล้ว มีคู่กรณีแล้วนะคะ มาดู ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ผ่านไพ่ Romance Angel นะคะ ห้าใบนะคะ ใบแรกค่ะได้ Engagement นะคะ มีการมั่นหมายกันเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า มีการพูดคุยเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะ เป็นคู่ชีวิตนะคะ ใบที่สองค่ะ ได้ Finance and Careers นะคะ คุณสองคนมีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะการเงินหรือว่าอาชีพก็ได้นะคะ อาจจะเรียนจบคนละสาขานะคะ ใบที่สามค่ะ ได้ Stay optimistic about your love life นะคะ ให้มองโลกมองความสัมพันธ์ในแง่บวกนะคะ positive thinking ไว้นะคะ ใบที่สี่ค่ะ ได้ romantic feeling นะคะ เขาบอกว่า your feelings are real and worth exploring นะคะ คุณสองคนมีความโรแมนติกกันมากๆเลย อาจจะมีการผลัดกันจีบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ และใบที่ห้านะคะ ได้ this could be the one นะคะ uh, you have already met the romantic partner you seek เขาบอกว่าคนนี้คือคนที่ใช่นะคะสำหรับคุณเนาะ แหมมั่นหมายกันขนาดนี้ <laughs> จะไม่ใช่ได้ไงล่ะ <laughs> ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาซิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ หรือว่าเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรานะคะ ห้าใบนะคะ คืออาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ดูเหมือนว่าคอมน่าจะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่แล้วล่ะทุกคน เมื่อกี้อัดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ดับเองนะคะทุกคน <laughs> เริ่มหลอนนะคะ มาดูกันค่ะ ห้าใบความรู้สึกของเขานะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ สิบเหรียญ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนรวย ซึ่งก็ตรงจริงๆนะ ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้ไพ่ใบแรกก็คือสิบเหรียญนะคะ ใบที่สองนะคะ The Hangman ค่ะ เขายัง move on จากคุณไปไม่ได้หรอกนะคะ ยังไงก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าเหมือนเขามีเรื่องเสียใจบางอย่าง หรือผิดหวังบางอย่างในตัวคุณอยู่นะ คุณไปทำอะไรให้เขาผิดหวังนะ ใบที่สามนะคะ The เอ่อ Strength ค่ะ The Strength นะคะ อาจจะมีชาวราศีสิงห์อยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คือคุณมีอิทธิพลมากๆในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะยอมคุณทุกๆอย่างเลยนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ได้ The Magician นะคะ ตอนนี้เขาพยายามทำหลายๆอย่างเลยเพื่อให้สามารถ คู่กับคุณได้ ใช่ไหม ก็คือไพ่เมื่อกี้คือไพ่มั่นหมายใช่ไหมคะ ตอนนี้อาจจะมีการคุยกันเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ก็ได้ แล้วตัวเขาอะทำงานหลายๆอย่างมากๆ เพื่อเก็บเงินเพื่อหาเงินในการสร้างอนาคตร่วมกับคุณนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้าย ได้ Queen of Swords นะคะ Queen of Swords เขาค่อนข้างจริงจังแล้วกับคุณ ดังนั้นเขาจะตั้งดาบตั้งกำแพงกับทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตเขา หมายความว่าเขาจะไม่เปิดใจให้ใครอีกแล้วนะคะ เขาปิดตายแล้วหัวใจนะคะ อยู่กับคุณนี่แหละ เพราะ Hangman ไว้กับคุณแล้ว แฮงหัวใจไว้กับคุณแล้วนะคะ ชาวกองหนึ่ง เยี่ยมมากๆ พลังงานดีมากๆเลยนะคะ โอเค วันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองสองนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ Life Be the Best Version of You นะคะ เดี๋ยวเรามาดู พลังงานธาตุราศีของเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เพื่อนๆคิดถึงก่อนนะคะ กับ topic ที่ว่า เขารู้สึก เขาคิดหรือว่ารู้สึกอะไรกับเราตอนนี้นะคะ ห้าใบนะคะ พลังงาน ธาตุราศีวันเกิดนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ Capricorn นะคะ ราศีมังกร ใบที่สองค่ะ Gemini ราศีเมถุนนะคะ โอ้โอ <laughs> แป๊บนึงนะคะทุกคน ไพ่ตกฮะ เรียวมากช่องนี้ วีนัสค่ะวันศุกร์นะคะ Mercury วันพุธนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ Earth ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ Capricorn มังกร เมถุน วันศุกร์ วันพุธ และมังกรพฤษภกันนะคะ โอเค เด่นๆก็จะเป็นราศีมังกรนะคะทุกคน มาดูพลังงานของเพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ห้าใบนะคะ หวังว่ามันจะไม่ดับอีกนะคะ คือสองรอบแล้วคอมดับเองนะจ๊ะทุกคน มาจ้า พลังงานเพื่อนๆช่วงนี้ห้าใบค่ะ ใบแรกนะคะ Ace of Wands นะคะ มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเปล่าช่วงนี้ ใบที่สองนะคะ ได้ High Priestess นะคะ บางคนมีการทำอะไรแบบหลบๆซ่อนๆ ยังไม่เปิดเผยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการแอบคบกัน แอบคุยกันแบบยังไม่ให้ใครรู้นะคะ ใบที่สามค่ะ ได้ The Devil นะคะ The Devil มีความลุ่มหลง มีความคลั่งรักกันมากๆเลย หรือว่าคนในความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีมังกรจริงๆนะคะ มังกรเด่นมาก Five of Pentacles นะคะ ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าคะ มีการขัดสนเรื่องของการเงินนิดหน่อยนะคะ รายจ่ายเยอะพอสมควรนะคะ ใบที่ห้านะคะ Magician ค่ะ เพื่อนๆเป็นคนที่ทำงานเก่งทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางคนจบอย่างนึงแต่ทำงานคนละสายก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนมีความสามารถในเรื่องของโหราศาสตร์เป็นหมอดูหรือว่าเอ่อชอบสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลึกลับมีเซนส์ก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆชาวกองสอง เดี๋ยวเราไปดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเลยนะคะ ห้าใบกับไพ่ Romance Angel นะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วนิดนึงนะคะ กลัวมันจะดับอีกนะ <laughs> บางทีก็หัวร้อนอารมณ์เสียนะทุกคนว่าปะอัดไปได้ครึ่งนึงแล้วดับ เออ นะคะ Heart to heart conversation นะคะ คุณสองคนมีการคุยกันแบบเปิดเผยเนาะ เปิดใจคุยกันนะคะ เสมอเลยในความสัมพันธ์นะคะ Finance and Career นะคะ มีความแตกต่างในเรื่องของอาชีพและด้านการเงินนะคะ อาจจะทำงานคนละสายนะคะ คุณสายวิทย์เข้าสายศิลป์อะไรเงี้ยนะคะ Healing Family Issue นะคะ ตั้งแต่มีคนนี้เข้ามา เอ่อ ความสัมพันธ์หรือว่าปัญหาเรื่องครอบครัวมีการเคลียร์ มีการดีขึ้นนะคะ ใบที่สี่ค่ะ Calling in your soulmate นะคะ ก่อนจะเจอคนนี้มีใครบางคนไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าว่าขอให้ได้เจอคู่แท้เถอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณนะคะ ใบที่ห้า It is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยที่คุณจะได้รักกับเขานะคะ เยี่ยมมากๆเลย พลังงานดีนะคะ ไปต่อที่เรื่องราวสุดท้ายคือตอบคำถามว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ กับห้าใบนะคะ เขาคิดอะไรอยู่หรือเขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เอาปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ ห้าใบนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ Date Date นะคะ เหมือนกับว่า <laughs> คุณเป็นชาวราศีพิจิกไหม แล้วก็เขาอาจจะมองว่าตัวคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดเข้มแข็ง คือพูดอะไรแล้วเป็นอย่างนั้น ตัดจบคือจบอะไรเงี้ย แล้วพร้อมเริ่มต้นใหม่ๆเสมอนะ พร้อมเริ่มต้นใหม่ๆเสมอ คือพร้อมจะให้โอกาสทั้งตัวเองและเขาด้วยนะคะ ใบที่สองค่ะ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ ตัวคุณอายุน้อยกว่าเขาไหม แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรบางอย่างกระทบจิตใจ คุณพร้อมจะตั้งดาบตั้งกำแพงทันทีในความสัมพันธ์ เอาเป็นว่าเป็นคนเด็ดเดี่ยวละกันใช้คำนี้นะคะ ใบที่สามนะคะ High Priestess ขึ้นมาอีกแล้ว คุณคบกันแบบยังไม่เปิดเผยใช่ไหมคะ ยังไม่มีใครรู้ เป็นการรู้เพียงเราสองคนนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นรักเราสองสามคนอยู่หรือเปล่า ในกรณีที่คุณเป็นคนที่สองของเขานะคะ ใบที่สาม เอ่อ ใบที่สี่ค่ะ ได้ Four of Swords นะคะ เขามีความเจ็บปวดบางอย่างกับตัวคุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาในอดีตที่คาราคาซังมาหรือเปล่านะคะ แล้วเขารู้สึก แบบ เฟลอะนะคะ ใบสุดท้ายเจ็ดถ้วย เขาเห็นว่าคุณมีตัวเลือกหรือเปล่า หรือเขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเป็นตัวเลือกของคุณก็ได้นะ คิดว่าน่าจะสืบเนื่องมาจาก High Priestess ที่เป็นการคบกันแบบไม่เปิดเผย เขาก็เลยอาจจะรู้สึกระแวงในตัวคุณนะคะ ชาวกองสอง ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เขาเชื่อใจคุณให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอ อย่าลืมรักตัวเอง ดูแลตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองสามนะคะ หรือคนที่เลือกสมุดเล่มนี้นะคะ น้องหมูสีเขียวนะคะ Stay happy นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานธาตุราศีวันเกิดของเพื่อนๆชาวกองสามนะคะ กองสุดท้ายแล้วนะคะ ไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะ หรือคอของเพื่อนๆหรือของเขาก็ได้นะคะ Scorpio นะคะ ราศีพิจิกค่ะ เออ แป๊บนึงนะคะทุกคน มูนค่ะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ เจมินายนะคะ ราศีเมถุน ลีโอนะคะ ราศีสิงห์ และ Sun ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ อีกรอบนึงนะคะ ราศีพิจิก วันจันทร์ ราศีเมถุน ราศีสิงห์ และวันอาทิตย์นะคะ โอเค ของคุณหรือของคนที่คุณคิดถึงก็ได้นะคะ ของของเพื่อนๆหรือว่าของเขาก็ได้นะคะ มาดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ห้าใบนะคะ ช่วงนี้ชีวิตเพื่อนๆชาวกองสามเป็นอย่างไร ห้าใบนะจ๊ะ ช่วงนี้ชีวิตเพื่อนๆชาวกองสามเป็นอย่างไรนะคะ ขอห้าใบ Queen of Cups นะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆเลยเนาะ แล้วก็ แล้วก็ภูมิใจในตัวเอง ฉันพราว ฉันสวย ฉันเก่งนะคะ ดีมาก พลังงานดีมากนะคะ อาจจะมีคนมารุมล้อม ห้อมล้อม มอบความรักให้กับเพื่อนๆนะ แล้วรู้สึกว่าตอนนี้จะยังไม่มี คอมมิตเมนต์ นะคะ ยังโสด ยังอิสระเป็น The Fool อยู่เลยนะคะ ใบที่สาม มีความกังวลใจบางอย่างใช่ไหมคะ ขึ้น The Moon ขึ้นมานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องของการงานก็ได้นะคะ กังวลใจหรือช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสองบุคลิก บางทีดีก็ดีใจหาย บางทีร้ายก็ร้ายสุดขั้วนะคะ แล้วก็มีความคิดถึงเรื่องราวในอดีตปัญหาเก่าๆนะคะ Hangman ยังแขวนตัวเองไว้ยัง move on ไม่ได้ มีความเจ็บปวดนะคะ และใบสุดท้ายช่วงนี้ก็คือได้หกเหรียญนะคะ หกเหรียญเนาะ มีคนมาขอความช่วยเหลือ ขอความอนุเคราะห์เรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้สำหรับพลังงานชีวิตของเพื่อนๆชาวกองสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะความสัมพันธ์เลยกับไพ่ Romance Angel ห้าใบนะคะ Codependency นะคะ Codependency เนาะ Addictions are affecting your romantic life นะคะ เพื่อนๆกับเขาเนี่ยมีการเสพติดกันมากๆ หมายถึงว่าตัวติดกันหรือไม่ก็ต้องพูดคุยกันตลอดวันนะคะ Flirt ค่ะ มีการจีบ มีการแอลเอิญกันเสมอเลยนะคะ ใบที่สาม Finances and Career นะคะ มีความแตกต่างเรื่องของการเงินแล้วก็อาชีพนะคะ อาจจะทำงานคนละสายนะคะ ใบที่สี่ Chemistry ค่ะ รู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันเหลือเกินนะคะ มีแรงดึงดูดมากนะคะ ใบที่ห้าสุดท้าย Calling in your soulmate นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะได้เจอกันว่าขอให้ได้เจอคู่แท้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้มาส่องความรู้สึกของเขาเลยดีกว่าว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ ห้าใบนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ ห้าใบเนาะ โอเค ใบที่หนึ่งนะคะ King of Swords ค่ะ เขา มีการตั้งดาบตั้งกำแพงในความสัมพันธ์กับเรา คุณไปทำอะไรให้เขารู้สึกเจ็บปวดใจหรือว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไหมนะคะ แล้วเขาไม่ไว้ใจคุณเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนไกลใช่ไหมคะคนนี้หรือเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ The Chariot นะคะ หรือเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ นักบินก็ได้นะคะ แบบชอบเดินทางหรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ King of Pentacles นะคะ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างอยากจะมีคุณในชีวิตนะคะ อยากจะมีคุณในชีวิต คือเขาพยายามอยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัว อยากจะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะพยายาม take action กับคุณอยู่เนาะ ใบที่สี่ค่ะ King of Wands ค่ะ เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ แล้วบางคนเป็นหัวหน้างาน เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาชอบคุณตรงนี้นะคะ และใบสุดท้าย The Star ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนสวย หน้าตาดี มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เขาภูมิใจที่มีคุณในชีวิตนะคะ แล้วเขาอยากจะเป็นคนรักของคุณนะคะ มองว่าตอนนี้เขาพยายามอยู่กำลังพยายามให้คุณเปิดใจให้เขานะคะสำหรับเพื่อนๆชาวกองสามเนาะ เป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะคะ อย่าลืมรักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ